ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแววจังกึมนะคะ วันนี้แววก็จะพามาดูปลาหางนกยูงสายพันธุ์แพนด้านะคะ เป็นแพนด้าหูช้างนะคะซีทรูนะคะ ซึ่งคำว่าซีทรูเนี่ยจะเห็นภายในของตัวปลาได้ชัดเจนเลยอย่างลูกของเขานะคะ ก็เห็นไหมคะนะคะ ปลาของเราสองตัวก็ใกล้คลอดนะคะ ซึ่ง มีลูกปลาที่เห็นได้ชัดเห็นไหมคะทุกคน จะเห็นลูกปลาได้ชัดมากๆนะคะ จะเห็นเลยเป็นลูกตาเป็นแบบ ลูกปลาที่อยู่ ในท้องใกล้คลอดนะคะ ซึ่งว่าชอบมากๆในการดูโมเมนต์อย่างนี้ คือเราก็อยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบดูมาก นะคะ ลักษณะการบ่งบอกนะคะ ตัวเมียก็จะไม่ค่อยมีลายอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าตัวผู้นะคะก็จะมีลวดลายที่แบบ เหมือนกับแพนด้านั่นเองนะคะ เห็นไหม ก็คือจะเป็น ตัวสีดำแล้วก็มีตาสีดำแล้วก็มีลำตัวที่ หน้าอกสีขาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็คล้ายๆเป็นแพนด้านะคะ ซึ่ง ก็น่ารักมากทุกคน ค่ะนี่ก็มาถึงขั้นตอนการแยกปลาตัวเมียใกล้คลอดนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นห้องคลอดนะคะ ห้องคลอดนี้ก็จะมีไว้สำหรับแม่ปลาที่ใกล้คลอดนะคะ ซึ่งจะลดการอัตราการ เสียลูกไปนะคะ เพราะว่าปลาหางนกยูงเนี่ยเวลาคลอดเสร็จเขาก็จะ กินลูกตัวเองนั่นเอง